พบกับรายการ Talk กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Bogus Suptar นะคะ ในรายการ Talk กัน ช่วงนี้เป็น Talk กัน special ค่ะ เพราะเราตามติดผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe 2025 ทุกเรื่องราวนะคะที่ตีแผ่ออกไปมันคือชีวิตจริงของแต่ละคนนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะต้องขออนุญาตออกนอกสตูดิโอมาที่นี้เลยค่ะ ศิวาโยคะนะคะ เพราะว่าเราจะมาสัมภาษณ์กับครูแพตตี้ CEO สาวที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวกับพลังบวกให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ วันนี้เขาอยู่กับเราในรายการแล้วขอต้อนรับครูแพตตี้สวัสดีค่ะ แล้วจะบอกครูแพตตี้ว่าเราตื่นเต้นมาก เราเชื่อปะเป็นมิสทิฟฟานี่คนเดียวที่เราแบบเราไปหาก็ได้
ค่ะ
มันเหมือนแบบเฮ้ยอะไรบางอย่าง ให้เราต้องมา เพราะจริง
ดึงดูด
ๆ วันนี้เรามีสตูดิโอแล้วก็ครูไปที่นั่นก็ได้
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าถ้าไปที่นั่นเราจะไม่เห็นในเรื่องราวบางอย่างของครูแพตตี้ก่อนอื่นอยากให้ครูแพตตี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวให้กับแฟนๆให้กับคุณผู้ชมหน่อยว่าเราเป็นใครทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ หมายเลข 17 นะคะ แพตตี้ พีชยายืนยงค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Tiffany 2025 นะคะ เป็นครูสอนโยคะค่ะ
คือบอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ยมันมีความหลากหลายของอาชีพ มันมีความหลากหลายของคนแต่ละคนแล้วก็มี story ที่แตกต่างกัน อย่าบอกนะว่าเป็นครั้งแรกของเวทีระดับประเทศ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรก
อะไรถึงทำให้เรารู้สึกว่า เราตัดสินใจที่จะประกวดบนเวทีระดับประเทศแบบนี้ครับคุณแพตตี้
ก็คือ การเป็นนางงามมิสทิฟฟานี่อะค่ะ คือแพตตี้อยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้มีเวลา
ค่ะ แต่ก็ได้ติดตามเวที
ติดตามอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เหมือนกับว่าแพตตี้พยายามทำธุรกิจ พยายามสร้างตัวเอง
ค่ะ
โปรไฟล์ตัวเองค่ะ
ค่ะ
และณตอนนี้ค่ะแพตตี้พร้อมแล้วทุกอย่างคือสำเร็จหมดแล้ว แพตตี้ก็เลยมีเวลาทำเพื่อตัวเองในการทำตามความฝันของตัวเองในการเป็นมิสทิฟฟานี่ค่ะ
คือครั้งหนึ่งเนาะถ้าเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เราปรารถนา แม้แต่บวกกับความฝันเล็กๆ ถ้าเราไม่ทำเราจะรู้สึกว่าเราเสียดาย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราได้ทำเรารู้สึกว่ามันคือความท้าทาย
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เป็น CEO สาว เปิดร้านทำเล็บ แล้วก็เปิดร้าน
ต่อของตา
ต่อขนตา จนประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายมาเป็นครูสอนโยคะ
ค่ะ
เล่าเรื่องราวของเราให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่ต้นเลยมายังไงอะไรคุณแพตตี้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะแพตตี้ก็โตมาในครอบครัวที่แบบฐานะยากจนนะคะ คือพ่อกับแม่แยกทางกัน ก็แบบว่าเราก็ไม่ได้มีการ
ค่ะ
support จากครอบครัวค่ะ
อืม
แล้วก็แบบเริ่มออกจากบ้านก็ในอายุ 17-18อะค่ะประมาณนั้นใช่
อ๋อเหรอ ออกมาทำงานเลย
ออกมาหางานทำแล้วก็
ตอนนั้นเราเป็น transgender เลยยัง
เป็นแล้วเป็นตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อค่ะ
ใช่ แล้วก็เป้าหมายที่รู้มาตั้งแต่เด็กเลยก็คืออยากผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ใช่ทีนี้แพตตี้ก็พอออกจากบ้านมาแล้วก็หางานทำแล้วก็เรียนไปด้วยแต่เรียนตอนนั้นก็คือเรียนเป็นกศนค่ะ
อืม คือจบกศน
ใช่ จบกศนค่ะ
ค่ะ
และทีเนี้ยแพตตี้รู้สึกว่าก็อยากจะเรียนต่อนะแต่ด้วยความแบบว่าเรามีเงินไม่ได้มากพอถ้าเราเลือกที่จะเรียนต่อเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาทำงานหาเงิน
ค่ะ
แล้วการที่เราไปเรียนเราก็ต้องใช้เงินด้วยถูกต้องไหมคะก็เลยเลือกที่แบบตั้งใจทำงานเก็บเงิน
อืมใช่ ค่ะ
แพตตี้ก็ทำงานอยู่บริษัทหนึ่งอะค่ะด้วยวุฒิปวชกศน
อ๋อ ค่ะ
ทีเนี้ยเราเหมือนเราก็ทำงานได้นะคะแต่ทางบริษัทเขาไม่ได้ให้เราเลื่อนขั้นด้วยที่ว่าวุฒิการศึกษา
อืม คือเราไม่โตอะเนาะในหน้าที่การงาน
ใช่ ขององค์กรใช่เราก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากทำเพื่อองค์กรและอยากทำเพื่อตัวเองบ้างทีนี้แพตตี้ก็เลยถ้าเราอยากจะพัฒนาใน
ค่ะ อืม
หน้าที่การงานที่มันก้าวกระโดดแพตตี้ก็เลยเลือกเป็นสายอาชีพค่ะก็เลยเลือกเป็นแบบ
ค่ะ อื ม
salon beauty ก็เลยเลือกเป็นทำเล็บต่อขนตาค่ะ
อ๋อ ก็คือไปเรียน
ใช่ไป
ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงได้ไหมคะว่า
ค่ะ
การเป็น LGBT เนี่ย ในช่วงตอนนั้นที่เราออกมาดิ้นรนอ่ะ
ค่ะ
มันลำบากไหม มันเหนื่อยไหม เพราะว่าเอาเพศจริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นตัววัดว่าอาชีพไหนเขาจะรับหรือรับ แต่ความที่เป็นเราในตอนนั้นน่ะมันยากไหมอะไรเงี้ย
มันยากนะคะตอนนั้นคือแบบหางานยากมากออกมาด้วยแบบว่าเงินเก็บไม่มีเลยมีเงินแบบว่า
ค่ะ อืม
หลักพันอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันใช้มันก็จะหมดไปทุกวันแล้วเราหางานอ่ะแต่ละบริษัทอ่ะเขาก็ไม่ได้รับ transgender แล้วก็ด้วยอายุที่ยังไม่ถึง18ปีเขาก็จะไม่รับด้วยยังที่ไม่เกณฑ์ทหารคือมันยากมากหนูก็เลยแบบหางานอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ๆเป็นธุรกิจเล็กๆค่ะหนูก็ทำแบบพวก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กเด็กเสิร์ฟรวมถึงเป็นแบบเป็นเสมียนตามโรงแรมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบให้โอกาสในการทำงานของเรา
อื ม ค่ะ ตอนนั้นท้อไหมคะ
ตอนนั้นถามว่าท้อไหมไม่ท้อเพราะว่าเป้าหมายของเราคือมีเงินเยอะๆเพื่อที่จะสร้างตัวเองให้มั่นคง
ค่ะ คืออะไรก็ได้ไม่เกี่ยงตอนนั้นอ่ะใครจะมองยังไงก็ช่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนสายอาชีพ
ค่ะ
เพราะว่าการมีวิชาติดตัวเนี่ยติดตัวจนตาย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนต่อขนตาตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราไม่ต้องลุกนะ
อืม
ไม่ต้องมาจับไดร์เป่าผมให้มันหนักอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับที่สมาธิ
คืออยู่กับที่นั่งต่อ สมาธิต้องนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นแล้วรู้สึกว่ามันอยู่ในห้องแอร์เย็นๆเพราะว่าเราเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือืแบบเหนื่อยนิดหน่อยก็จะเป็นลม
ค่ะ อ ม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกงานที่ มันตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของเราด้วย
เห็นว่าตอนนั้นเรียนจนสุดเลย
เรียนต่อขนตาจนเก็บประสบการณ์ได้ประมาณ3 ปีมีเงินเก็บแล้วก็มาเปิดร้าน
เปิดร้านเลย
เปิดร้านเลย
จากเป็นลูกจ้างก่อน
จากเป็นลูกจ้างค่ะ
เปิดร้านแล้วก็ advance จนเป็นครูสอนเลย
เป็นครูสอนต่อขนตาเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วแพตตี้ก็ประสบความสำเร็จในระยะเวลา1 ปีนะแพตตี้มีสาขาที่ 2
อ๋อ ค่ะ
แล้วแพตตี้รู้สึกว่ามันยังไปไม่สุดก็เลยไปเรียนครูสอนต่อขนตาเลยแล้วก็เป็นครูที่ถูกต้องตามกฎหมายที่รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอ้โห
อยากทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันถูกต้องตาม
คือเอาสุด
เอาสุดทุกทาง
คือจริงๆสมมุติว่าถ้าเรามองแค่อ่ะ เราเรียนกศนมาเราไม่ได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำการตลาดยังไงให้ชีวิตประสบความสำเร็จแต่ด้วยความที่เราสู้ปีเดียวสามารถเปิดสองสาขา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรคะตอนนั้น ทำไมถึงได้สองสาขาเนี้ยเราคิดว่า
คิดว่าด้วยแบบเราจริงใจต่อลูกค้าค่ะแล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้คุณภาพเนี่ยมันดีเราพัฒนางานของเราเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ
พอลูกค้ากลับมาใช้ซ้ำลูกค้าใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะไว้ใจเราแล้วเนี่ยแล้วเรามีลูกค้าประจำเยอะๆแล้วแพตตี้ก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ฉัน พร้อมแล้วที่จะมีสาขาที่สองค่ะรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ในเรื่อง beauty เนี่ยมันไปต่อได้
ค่ะ
แล้วทำไมจู่ๆถึงเข้าวงการเป็นครูสอนโยคะแล้วก็ทำ sound เนี่ยคุณผู้ชมที่เรานั่งอยู่ในห้องนี้มันคือห้องที่สร้าง energy ดีๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะคุณแพตตี้
จะบอกว่าแพตตี้เป็นคนที่ทำต่อขนตาก็จะมีอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมต้นเหตุ
อ๋อ ต้นเหตุต้นเหตุ
แล้วทีเนี้ยแพตตี้เล่น IG ใช่ไหมแล้วก็ถ่าย
ค่ะ
feed ไปเรื่อยๆก็เห็นมีพี่รุ่นพี่คนหนึ่งเขาทำรูปเป็นท่า mermaid แล้วใส่บิกินี่อยู่ริมทะเล
อื มค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกอุ้ยท่านี้มันแปลกจังมันสวยจังมันคืออะไรเหรอเราก็เลย
ค่ะ
inbox ไปถามเขา
อ๋อ
เขาบอกอันนี้มันคือโยคะนะอะไรเงี้ยแล้วเราลองทำตามดูรู้สึกว่าทำไม่ได้เพราะว่าตัวตึง
ค่ะ ทำเองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ก็เลยแบบเริ่มไปหาที่เรียนโยคะเลยค่ะ
ค่ะ ก็เรียนเลย
เรียนเลย <laughs> แล้วรู้สึกชอบค่ะ
แล้วก็แบ่งเวลาจากการที่ทำเล็บต่อขนตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มาเรียนโยคะ
ใช่มาเรียนโยคะเลยแล้วก็ให้เวลากับมันเพราะว่าเป้าหมายของเราคือตัวต้องอ่อน
อืม อื
เราต้องทำท่านี้ให้ได้
ม ให้ได้
จะบอกว่าท่าเนี้ยเป็น เป็นแรงบันดาลใจในการทำให้เข้าสู่วงการโยคะ แล้วท่าเนี้ยแพตตี้ถ่ายส่งกองประกวดในวันที่สมัครด้วย
อ๋อใช่เราจำได้ท่านี้เพราะเราเอาท่านี้มาโพสต์ด้วย
ใช่ค่ะ
มันเป็นรูปเดียวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ขอบคุณ
การยืนสวยๆมันไม่ต้องยืนโพสมันองค์ประกอบของร่างกายมันสามารถจัดภาพให้คนนั้นดูดีได้อัตโนมัติเลย
ใช่
แล้วจากนั้นพอเรียนเราใช้เวลากี่ปีทำให้เราแบบ advance จนถึงขั้นเป็นครูสอนอะไรเงี้ย
ก็เรียนประมาณแบบเกือบทุกวันเลยประมาณแบบปีครึ่งแล้วเราก็
หรอเรียนทุกวันเลยหรอ
แทบทุกวันเลย
ไม่ทำอย่างอื่นเลยหรอ
ก็ เราให้เวลากับมัน
คือธุรกิจมันอยู่ตัวถูกไหม
อยู่ตัวแล้วค่ะ
เราก็เลยให้เวลาอะไรกับสิ่งใหม่ๆ
ใช่
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเรามีเวลาให้กับเขาวันหนึ่งเขาจะสร้างเม็ดเงินให้กับเราเอง
ถูกต้อง
หุยขนลุกเห็นไหม
จะบอกว่าการที่เราชอบทำอะไรอ่ะให้เวลากับสิ่งที่เราชอบแล้วก็ใส่ใจกับมันแพตตี้จะบอกว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมามันมักเกินความคาดหมายเสมอ
ค่ะ
ถ้าเราใส่ใจ
คืออย่ารอผลลัพธ์คุณผู้ชมถูกปะ
ใช่ ค่ะ
เริ่มต้นก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผลลัพธ์มันจะกระจายออกมาให้เราได้เห็นเอง
ใช่ค่ะ
เหมือนกับวันนี้ที่ครูแพตตี้ทำให้เราได้เห็นคิดว่าวันนี้ประสบความสำเร็จหรือยังคะจากการที่เราต่อสู้มาตั้งแต่เด็กจนทำให้เราแบบเห็นความพยายามบางสิ่งบางอย่าง passion มันเกิดมาจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนแรกอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คิดว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ทุกวันนี้ก็มีความสุขมากๆกับชีวิตแล้วค่ะ
ค่ะ
และแพตตี้ก็พร้อมที่จะส่งต่อและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนที่มีปัญหาในเรื่องต่างๆ อยากแบบว่าช่วยเยียวยา แล้วก็อยากให้เขาแบบรู้สึกดีและมีความสุขได้อยู่กับตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองค่ะ
แน่นอนแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่บนเวที Miss Tiffany Universe กับ keyword ในปีนี้ก็คือ Moving Forward
ใช่ค่ะ
เรามองคำนี้ยังไงคะ
ก็ moving forward ก็คือการแบบก้าวพุ่งทะยานไปข้างหน้าแต่เราจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างไร
ก้าวไปข้างหน้า
ถ้าตัวเราเองไม่พร้อม ตัวเราเองไม่เต็มร้อย ดังนั้นอ่ะ สิ่งแรกเลยเราต้องโฟกัสกับตัวเองว่าเราอยากทำอะไร เราชอบอะไร ให้เราทำสิ่งนั้นเพื่อตัวเองก่อน และเมื่อเราพร้อมเนี่ยค่ะ ก็คือในอนาคตเราก็พร้อมที่จะรับแรงกระแทกต่ออุปสรรคต่างๆได้ง่าย เพราะว่า เราเกราะป้องกันของเราเต็มร้อย เรามีวัคซีนเป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้อย่างดีแล้ว
ค่ะ
แพตตี้เชื่อว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเราพร้อมที่จะรับมือกับมันได้เสมอค่ะ
ดีใจไหมแพตตี้เป็นหนึ่งใน34สาวงามในปีนี้
ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเวที Miss Tiffany นะคะ ที่เปิดโอกาสให้แพตตี้ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งได้เข้าไปแสดงศักยภาพโดยความเป็นตัวของตัวเองค่ะ แพตตี้เชื่อว่าชีวิตของแพตตี้อะค่ะ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าทุกคนเดินทางมาคนละเส้นทางอยู่แล้ว บางคนชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบคำนี้
ค่ะ
โบราณไหม บางคนมาด้วยอุปสรรค บางคนเดินทางลูกรัง บางคนเดินแบบว่าคอนกรีต บางคนเดินบนนุ่นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนล้วนแล้วแต่คนละเส้นทางหมด แต่ปลายทางมันอยู่ที่ว่าปัจจุบันเราสำเร็จไหม เราคือใคร เราทำอะไรอยู่ และเรามีความสุขไหม เราทำเพื่อใครแค่นั้น
แน่นอนเมื่อวานไปเก็บตัววันแรกเป็นไงคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีความสุขรู้สึกว่า
เจอเพื่อนๆหมดเลย
เจอเพื่อนๆแล้ว energy ดีมากหลายๆคนรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกคนแบบ nice มากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก พี่ๆในกองแบบน่ารัก แล้วเมื่อวานที่มีคุณจ๋าแล้วก็รุ่นพี่กันมาพูด
ค่ะ
เรารู้สึกดีแล้วเรารู้สึกว่าเวทีเนี้ยให้โอกาสกับทุกคนทุกอาชีพแล้วเขาไม่ได้มองในเรื่องธุรกิจเลย
ค่ะ
เขามองว่าให้แบบ transgender นะคะมาแสดงศักยภาพอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
คือเวทีเนี้ยไม่ได้แบบเป็นธุรกิจแต่แพตตี้มองว่าเหมือนพยายามสร้างบุคคลที่เป็นคุณภาพใช่
มันคือโอกาส
ให้แบบเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคม เราไม่ต้องเป็นนางงามจ๋าแต่เรา เป็นบุคคลต้นแบบที่ดีคนหนึ่งในการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะ คือการประกวดครั้งนี้มาตัวด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองค่ะ
ไม่ได้มีพี่เลี้ยง
ไม่มีเลย
สู้ด้วยตัวเอง
ใช
เป็นไงบ้างคะหลังจากนี้มันจะต้องมีชุดลาตรีชุดประจำชาติที่เราจะต้องเอาไปสู้กับเขาบนเวที
่ ค่ะ
แล้วไหนจะต้องเราเชื่อเรื่องบุคลิกภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครูสอนโยคะบุคลิกภาพก็จะได้เปรียบอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการเดินต้องไปเรียนเพิ่มไหม แล้วก็ speed อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเตรียมตัวยังไงคะหลังจากนี้
ทุกอย่างอ่ะจ้างหมดเลยตอนแรกแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะแพตตี้ทักหาถามเรื่องชุดราตรีกับชุด
ค่ะ
final กับ prelim ใช่ไหมเขาสปอนเซอร์ให้
เลอเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เราเชื่อไหมอะไรรู้ปะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะ ก่อนหน้าที่เราจะมาสัมภาษณ์ครูแพตตี้อ่ะเราก็ลงเรื่องราว story เข้าไปเนาะเราก็ไม่คิดว่าคนแชร์เยอะมาก
ค่ะ
คือมันก็เป็นอีกหนึ่งแสง มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้เราเคยเอาความฝันตอนเด็ก แล้วมาอยู่บนเวทีแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มีพวกเขาคอย support ในสิ่งที่เราทำเขามองเห็นเราแพตตี้อยากจะขอบคุณอะไรพวกเขาไหมคะ
ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support กดไลค์กดแชร์หรือคนที่ inbox มาให้คำปรึกษาต่างๆอ่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นแรงผลักดันที่ดีให้แพตตี้แบบว่า active ตัวเองในการแบบทำในการประกวดในครั้งนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นและแพตตี้ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็คาดหวังว่าอาจจะได้ครองมงกุฎมิสทิฟฟานี่ค่ะด้วยความเป็นตัวของเราเองเพราะว่าแต่ละคนที่มาให้กำลังใจค่ะเขามองถึงในศักยภาพของเราและความเป็นตัวเรา
ค่ะ อื
เนื้อแท้ของเราอย่างเงี้ยค่ะแพตตี้รู้สึกว่าในปีนี้ค่ะแพตตี้ได้
ม
present ตัวเองในความเป็นตัวเองมากๆเลยแล้วก็มันจะมีในรอบชุดไทยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แพตตี้อ่ะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องตัดชุดแพตตี้อ่ะ
อืม
search หาวิธีการตัดชุดแล้วแพตตี้ก็เดินไปปากซอยมีร้าน
อ๋อ ปากซอยแถวนี้นะ
คุณป้าตัดเย็บแพตตี้ก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าเขียนให้เขาฟังว่าแพตตี้อยากจะได้สิ่งนี้มาทำบนชุดนะเป็น story ของเราเอง
จริงเหรอ อ๋อค่ะ อื ม ค่ะ อืมอืมอืม
เราก็หมุนทำกันอยู่คุยกันนะคะเขาก็ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วเขาก็
ค่ะ อืม
ตัดชุดให้ค่ะ
อืม
แต่ก็เราก็ จ่ายเงินมีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ตั้งใจมากๆใช่ค่ะ
ค่ะ คือเราถึงบอกว่าจักรวาลก็จะจัดสรรเรื่องราวดีๆในวันที่เราพร้อมมากที่สุด
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะมีด้อมไหมมีด้อมไหม
ไม่มีด้อมค่ะเพราะว่าแพตตี้มันเป็นครั้งแรกที่ทำอะค่ะในเรื่องของด้อมแล้วก็การแบบว่า
ค่ะ
connect กับพี่ๆสื่อแพตตี้ยังมีความเกรงใจแพตตี้ไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไง
ค่ะ จริงๆไปได้ทุกคนพร้อม
ใช่
support เพราะเราเชื่อว่าวันนี้คุณคือหนึ่งในผู้เข้าประกวดเวทีระดับประเทศเวทีมิสทิฟฟานี่เราเชื่อเดี๋ยวพี่ๆสื่อก็จะวิ่งเข้าหา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการอีกหนึ่งบทบาทที่มันท้าทายเนาะคิดว่ามันท้าทายไหม
ท้าทายมากเลย
ค่ะ
ถือว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ได้ทำแล้วแพตตี้รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขเพราะปกติเราอยู่กับโยคะเราอยู่กับ
ค่ะ
ที่เดิมๆเป็น comfort zone นะคะแพตตี้ก็อยากจะพาตัวเองก้าวออกมาจาก comfort zone เพื่อแบบว่าให้ตัวเอง active มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วันที่เขาบอกว่ารับสมัครอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความฝันเล็กๆเราตัดสินใจเลยไหมพอเห็นประกาศจากทิฟฟานี่
ค่ะ ตั ดสินใจตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อไม่ได้บอกใครบอกเพื่อนอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่บอกใคร
คือถ้าเปิดเมื่อไหร่ฉันสมัครแน่นอนฉันเตรียมตัวเลย
ใช่ เตรียมตัวค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เรียนเดินเรียน อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการตอบคำถามก็
ก็เริ่มพัฒนาจากที่วันที่เราตัดสินใจฉันจะลงเวทีมิสทิฟฟานี่
ค่ะ ใช่
แล้วได้มีการทำการบ้านกับเวทีไหมคะ
ก็ ด
ก็ดูประกวดอะเนาะ
ูประกวดดูรอบออดิชั่นว่าเขาถามอะไรไงเวทีต้องการอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็
ค่ะ
เหมือนกับมาแบบว่า คุยกับตัวเองว่าเราจะ present แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีมากๆเลยเขาให้
ค่ะ
present คุณความในความเป็นตัวเองมันก็ไม่ได้ยากเลย
วันที่อยู่บนเวทีที่เราเข้ารอบ64ท่าน
ค่ะ
ต้องเจอปัตตือเจออีกหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะต้องมีคนเห็นเราเขาว่ายังไงบ้างเอ้าครูแพตตี้มาประกวดมิสทิฟฟานี่หรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ คนที่เห็นเราใช่ไหมเขาก็ inbox มาบอกว่าหุยมาไกลมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจ
ที่บ้านเห็นไหมคะ
ที่บ้านเห็นค่ะทุกคนเห็นก็ช่วยกันแชร์
ค่ะ ที่บ้านก็ support สนับสนุน
สนับสนุนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของแพตตี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจค่ะเราไม่รู้หรอกว่าจุดหมายปลายทางของเขาเนี่ยจะไปสุดที่มงกุฎ ตรงไหนแต่ว่าวันนี้เขาได้ทำแล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วในสิ่งที่เขาทำเขาพร้อมที่จะส่งต่อความสุขให้สำหรับอีกหลายๆคนที่ได้มารู้จักกับครูแพตตี้ในวันนี้ครูแพตตี้อยากให้ฝากช่องทางในการติดต่อหรือว่าถ้าใครอยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากจะเชียร์ครูแพตตี้ต่อหลังจากนี้เพราะว่าตอนนี้มิสทิฟฟานี่เกมเริ่มแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะแพตตี้ก็ฝากIG แพตตี้หยินโยคะแล้วก็ Facebook แพตตี้แนตตี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือแพตตี้ได้คุยกับ เพื่อนๆหลายๆคนเขาไม่มีทีมไม่มีช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพตตี้ก็ได้สร้างกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่ากลุ่มตามหาพี่เลี้ยงนางงามอะค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วในกลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่
ใช่ก็คือแบบ แพตตี้เพิ่งจะทำก็จะมีคนที่แบบต้องการหาทีมหาคน
อืม
support จริงๆอะค่ะแพตตี้ก็แบบว่าอยากจะส่งต่อให้แบบว่า
ค่ะ อื
ช่วยกันแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อจะมีแบบว่าพี่ๆบางคนที่จบใหม่ในเรื่องของแต่งหน้าทำผมหรือ
ม ค่ะ อืม
ทำชุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากเข้ามา support เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยอาจจะเป็นโปรไฟล์ของคุณเพราะว่า
support ใช่ ใช่ค่ะ
พวกเขาจะได้ใส่ในเสื้อผ้าคุณแล้วก็ได้โชว์การแต่งหน้าของคุณบนเวทีระดับประเทศที่มีคนคอยจับตาอีกเป็นล้านๆคนเลย
ใช่ค่ะแพตตี้ก็แบบว่าไม่ present แค่ตัวเองอยากแบบให้ช่วยเพื่อนๆในกองด้วยตอนนี้ก็พยายามให้เพื่อนๆทำคลิปมา
ค่ะ
present ว่าต้องการอะไรบ้างแล้วก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็พี่ๆที่เพิ่งจบใหม่อะไรอย่างเงี้ยช่วยเอ็นดูด้วยนะคะ
อื ม นี่ไงพูดแล้วก็ขนลุกขนาดมาประกวดยังจะส่งต่อเลยอ่ะขอให้ได้ทำถูกไหม
ใช่ เห็นความถึงความตั้งใจของเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้อยากเดินไปคนเดียวเราอยากเดินไปด้วยกันเราไม่อยาก34คนไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลังทุกคน
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์บนเวทีมิสทิฟฟานี่ที่ได้เจอเพื่อนๆนางงาม
ใช่ค่ะ
ในความหลากหลายอาชีพ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีบนเวทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแพตตี้ขาสุดท้ายเลยค่ะฝากอะไรให้หลายๆคนได้เข้ามาเชียร์เราวันนี้เขารู้จักเราแล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้เขาจะต้องเริ่มให้แสงเราให้กำลังใจเราหรือว่าเจอพี่ๆสื่ออะไรเงี้ยฝากความเป็นเราได้เลยค่ะ
ได้ก็แพตตี้นะคะหมายเลข17นะคะแพตตี้พีชยายืนยงครูสอนโยคะค่ะที่พร้อมจะส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แพตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์นะคะเวลาที่เขาทำคอนเทนต์นะคะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจเนาะที่ทำให้คนที่เป็นนางงามอ่ะได้มีแรงฮึดสู้ต่อ
ใช่ค่ะ
นั่นเองค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณครูแพตตี้มากเลยนะคะและที่สำคัญวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ศิวา
ค่ะ
โยคะนะคะเดี๋ยวเราไปดูครูแพตตี้ดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะเผื่อหลายๆคนที่อยากมาออกกำลังกายอยากมาทำเล็บอยากมาต่อขนตาฝากร้านสักนิดนึงได้นะคะ
ค่ะก็ร้านทำเล็บต่อขนตานะคะชื่อว่าร้านเลอแลสนะคะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่คอนโดเมโทรลักษ์พระราม4สาขาที่2อยู่ ติด BTS เอกมัยเลยค่ะตึก Bangkok Mediplex นะคะส่วนถ้าใครอยากที่จะมาเล่นโยคะมาผ่อนคลายหรือจะมา healing กับ Sound Healing ของเรานะคะ อยู่ที่สตูโยคะอยู่ที่พระราม4ค่ะชื่อว่าศิวาโยคะนะคะเดินทางง่ายมากนะคะถ้าบางคนที่ไม่มีรถส่วนตัวก็เดินทางจาก BTS เอกมัยแล้วก็นั่งวินเข้ามาได้หรือที่นี่ก็มีที่จอดรถให้ค่ะถ้าขับรถมาเอง
แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ CEO สาวเขาจัดเต็มวันนี้เลยเขาขายของแล้วนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามนะคะ Talk กันกับ Bogus Suptar เราจะไปสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่หรือทุกๆเวทีนั่นเองค่ะนะคะก็เจอกับพี่โบกัสได้วันนี้พี่โบกัสแล้วก็ครูแพตตี้แล้วก็ทีมงานทุกท่านต้องลาผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พบกับรายการ Talk กัน